ร้อยเดียวได้อยู่
เอ้าตกลงจะลงไหนกันเนี่ย
ได้เจ็ดวันร้อยเดียวอะ
เอ้าเพื่อนตกลงจะลงไหนกันเนี่ย
ยัง
ลงตัวไหนครับ
นี่ไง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 
โอ้
มาร์ก
มัน
บาโว
เหลืองเนี่ย
เลยมาแล้ว
ก็ลงบาโว ลงบาโวอะไรก็ได้ครับ
คน mark ไม่โดดคนโดดไม่ mark
ลงบาโวเนี่ยอยู่บนหัวเนี่ยตีหนึ่ง
มีเน่น บันเทิงนะครับ
อืม
โอ้ย
แล้วทำไมบ่ฮัดเก็บตังค์ไว้ในบัญชีของ
เนี่ย
เนี่ยบ่ฮัดเก็บตังค์ไว้ในบัญชีของ
ตัวบนหัวมันลงไหน
ตัวเก็บครับ ตัวเก็บครับ
บ่เก็บ
นั่นก็
เดี๋ยวมันโดนดูด
นั่นก็
เฉียบ
มันโดนดูดจะเลย
เอ้ ย พวกแบบ นี่หมอให้ดิ ค้าขายออนไลน์มักจะโดน เท้าเปิ้นออกจะโดนเอ้ยไม่มีปืนใครก็ได้ไปยิงบอทตัวนั้นแล้วก็เอาปืนมาให้หน่อย อยู่หลังกำแพงนั่นน่ะ อืมได้แล้วค่ะค่ะ
อืม นั่นคนนั้นอะ
ใช่ใช่ตัว
แสแสดงเป็นบอทเหรอ
มันลงข้างนอกมันลงข้างนอก
มีฝั่งนี้มีตัว โอ้ ที่รักมาช่วยหน่อย
มีสโคปใช่ไหมวะ
ฝั่งนี้คนแน่นอน ถ้าใจคนนี่ มาเลย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงที่อยู่
มันอยู่ตรงไหนอะมาร์ก
ไปเดี๋ยวผมอ้อมอยู่
Marked a location.
อยู่ที่นี่เนี่ยเนี่ย ตายหาย มัน mark บ่ได้นี่ mark ไม่ได
บ้านหลังเนี้ยบ้าน
้
Watch out!
หลัง โดดเข้ามา
เบอร์สี่ไม่ต้องไปเรามีสองตัว น็อกนี่ มันซ้อน
อืม
ผมยิงน้องให้ตัวหนึ่ง
ไปหาเพื่อนไป
อยู่ไหน
โอ้เม็ดนก
ปืนไม่มีคุณภาพ
อ้าวนั่นบอทอีกอู้ตาย
โอ้โหโอ้
โอ้ยยาไม่มี
มีตี
มีมีที่เดียวแต่ว่ามันมาครบตี
หาเลยเฮ้ยบนเขาก็มี
ในในโซปนมีคา แล้วมาแล้ว
อุ้ยเอาว่ะละ
อืม
มาอย่างเงียบ
เอาไปกันฝั่งกันแล้วเพื่อน
ลบก่อนลบก่อนลบก่อน
ไม่ ไม่มีไม่มีคูณไกลอ่ะ ยิงไม่ได้
เหมือนกัน
คิดว่าเพื่อนก็น่าจะมาไม่ทันนะคะ
มันต้องอ้อม
เฮ้ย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  ยิงไม่แม่นหรอก อ่ะยิงแม่น <laughs> ไม่โดนอ่ะเอ้ยกระจอก
เบอร์สามมามาอ้อมมาช่วยได้อยู่นะ
กำลังกำลังกำลัง
มันโดนยิงอยู่มันโดนยิงอยู่ สี่ อยู่ไหนโอ้โหไก่เงา
เบอร์สี่บอกว่าไม่ต้องเข้ามาก็เลยออกจากไปนู่นเลย ไปสักไก่
ได้อยู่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 
ผ่านไว้เนี่ยหลังต้นไม้เนี่ย
หลังต้นไม้
ได้อยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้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 
แป๊บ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 แตะเลยแตะแตะแตะ โอ้โห
นิสัยบัดดีจริงๆมันต้องตายไปพร้อมๆกันนะ ว่าคือตามตูดตามตูด
ดีโดนยัง
โอ้
เอาเปียเฟียกันฟังแล้วนะ
นะตรงต้นไม้เบอร์สามเบอร์สองเบอร์สาม ตัวหันก่อนนะ
เดียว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  ผมพอเลือดก่อนเถอะ
เบอร์สามเออ เบอร์สามฝั่งทิศเจ็ดสิบห้าต้นไม้อ่ะนู่นน่ะอ้าวตายหาไปแล้ว มีคนยิง ไม่แล้วมันมีคนยิงไปแล้ว
ต้องอ้อมออกข้างนอก
มันเห็นไหมที่เจ็ดห้าตรงต้นไม้ข้างหลังโอ้โหยใหญ่ ไม่ต้องไปแล้วมันน่าจะอันนี้อยู่
อืม
เอออยู่หน้านี่วะ
ก็บอกว่าทิศเจ็ดสิบห้า
มาแล้วเข้ามา
ซ้ายมือนั่นแหละเออแถวนั้นแหละบ้านแดงอะ แต่อยู่หลังบ้านแดง หวังด้วย
ออกเลย ออกเลยออกเลย
อื้อหือ
ใจ
จอหมุนจอหมุน กระสุนก็จะหมดละอะไรวะ อืมคนละตี้ไปดีกว่า อืม อะไรเนี่ยอีห่า